การดื่มน้ำขิงตอนเช้าให้ประโยชน์ 10 ข้อ ได้แก่ ลดอาการคลื่นไส้ อาเจียน บรรเทาอาการท้องอืด เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แก้อาการหวัดและเจ็บคอ ช่วยย่อยอาหาร ลดอาการปวดประจำเดือน บำรุงผิวพรรณ ช่วยควบคุมน้ำหนัก ดีท็อกซ์สารพิษ และช่วยให้ร่างกายอบอุ่น นี่คือ 10 ประโยชน์ของการดื่มน้ำขิงตอนเช้า 1. ลดอาการคลื่นไส้ อาเจียน น้ำขิงช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้ อาเจียนได้ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ที่มีอาการเมาเรือ หรือผู้ที่กำลังตั้งครรภ์ 2. ขับลม แก้ท้องอืด ขิงมีสรรพคุณช่วยขับลม บรรเทาอาการแน่นท้อง จุกเสียด และท้องอืดได้ดี 3. เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ขิงมีคุณสมบัติต้านการอักเสบ และเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรง 4. บรรเทาอาการหวัดและเจ็บคอ การจิบน้ำขิงอุ่นๆ ช่วยบรรเทาอาการหวัด ไอ เจ็บคอ และช่วยให้ทางเดินหายใจโล่งขึ้น 5. ช่วยเรื่องระบบย่อยอาหาร น้ำขิงจะช่วยกระตุ้นการทำงานของตับในการผลิตน้ำย่อย ทำให้การย่อยอาหารดีขึ้น 6. ลดอาการปวดประจำเดือน ขิงมีฤทธิ์ช่วยบรรเทาอาการปวดท้องประจำเดือนได้ 7. บำรุงผิวพรรณและชะลอวัย สารต้านอนุมูลอิสระและวิตามินในขิง ช่วยป้องกันเซลล์ผิวถูกทำร้าย กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน และช่วยให้ดูอ่อนกว่าวัย 8. ช่วยควบคุมน้ำหนัก สารสำคัญในขิงช่วยเพิ่มอุณหภูมิร่างกาย เพิ่มการเผาผลาญไขมัน และส่งเสริมการทำงานของระบบขับถ่าย ทำให้ช่วยลดน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ 9. ช่วยดีท็อกซ์สารพิษ การจิบน้ำขิงมะนาวเป็นประจำ จะช่วยดีท็อกซ์สารพิษที่ตกค้างในร่างกาย โดยเฉพาะในตับ 10. ช่วยให้ร่างกายอบอุ่น น้ำขิงมีฤทธิ์อุ่นๆ ที่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต ทำให้รู้สึกอบอุ่นและสดชื่นในตอนเช้า